Thai Food Channel เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกุศลแชนแนลพากินเที่ยวอเมริกา กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครับ วันนี้พามาที่ Hon Machi Korean BBQ นะครับ เป็นบุฟเฟ่อาหาร Korean นะครับ เป็นอาหารเกาหลีนะครับ จัดแบบบุฟเฟ่ นะครับ ตรงนี้ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่ามีเวลาในการถ่ายทำน้อย ข้าวกันไปเลยครับ ข้าวกันไปเลย เข้ามาถึงนะครับ ก็คือ ก็จะจัดที่สำรองไว้ให้เลยตามจำนวนคนที่เราจองเอาไว้นะฮะ มีอาหารออเดิร์ฟเตรียมไว้พร้อม นะสำหรับค่าเวลาก่อนสั่งนะครับ ออเดิร์ฟก็จะประกอบไปด้วยนะ สลัดผัก นะ สลัดผักก็จะเป็นพวกผักขมผักแครอทเนี่ยนะฮะ มายองเนสนะครับ อร่อยนะครับ อันนี้สลัดผัก นะโชว์ให้ดูสลัดผักตามที่อันนี้ก็คือเป็นผัด แป้งคล้ายๆแป้งทำด้วยแป้งถั่วเขียวแป้งเต้าหู้นะครับ แล้วมาผัด อร่อยนะครับจานนี้ก็อร่อย ต่อไปก็คือขอแนะนำน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มก็จะเตรียมไว้ให้สำหรับ1คนก็จะมีน้ำจิ้ม3อย่างเป็นน้ำจิ้ม สูตรผสมเกาหลีนะครับอร่อยมากแล้วก็มีน้ำมันงาแล้วก็มีซีอิ๊วขาว นะ3อย่างด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นผัดบักชอยนะบักชอยก็คล้ายๆผักกาด เขียวอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือ ผัดกิมจินะก็คือเป็น ถั่วงอกซึ่งทำจากถั่วเหลืองนะฮะถั่วงอกจับ นี่ เป็นเส้นบุกนะเส้นหัวบุก อันนี้ก็ขอแนะนำอร่อยมากเหมือนกัน ตอนนี้ก็มาแล้วนะเมนูหลักที่สั่งประกอบด้วย นะมีทั้งหมูทั้งปลาทั้งไก่ทั้งเนื้อมีครบนะครับ สั่งมาหลายๆอย่างเลยพร้อมๆกันครั้งแรกต้องออเดอร์ต้องสั่ง5อย่างก่อนเป็นอันดับแรกแล้วหลังจากนั้นก็ทยอยสั่งไป สิ่งที่แนะนำก็คือจานนี้เลยฮะ ก็เรียกเป็นกระเพาะหมูสีเหลืองๆเนี่ยนะ คล้ายๆเป็นหมู3ชั้น หมักซอสพิเศษตรงนี้อร่อยมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อร่อยครับขอแนะนำได้รับ การโหวตเป็นที่หนึ่งของซานแอนโตนิโอ